ห่างจากมิตรภาพ 100 เมตรนะครับ นี่นะครับในนี้นอกจากจะมีน้ำตกแล้วนะครับ ก็ยังมีป่านะครับ มีป่าไม้ธรรมชาตินะครับ ป่าในเมืองนะครับ ซึ่งใน น้ำตกมวกเหล็กเนี่ยก่อนทางเข้าที่จะไปถึงตัวน้ำตกเนี่ย เราจะได้สัมผัสกับ สวนลูกชาตินะครับอำเภอมวกเหล็กนะครับ ซึ่งจะมีพันไม้ต้นไม้ หลากหลายชนิดนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับเดี๋ยววันนี้มาเที่ยวดูเที่ยวชมสวนลูกชาติ นะครับ แล้วก็น้ำตกมวกเหล็กไปด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าสำหรับคนรักต้นไม้นะครับ รักธรรมชาตินะครับ ต้องที่นี่เลยนะครับ สวนลูกชาติน้ำตกมวกเหล็กนะครับ อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพนิดเดียวเองนะครับ ถ้าใครผ่านมาทาง อำเภอมวกเหล็กนะครับ แวะเที่ยวชมก่อนได้นะครับ ต้นไม้แถวนี้เดินมาแบบธรรมชาติ ถ้ำเลยถ้ำครับ เอามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ ครับเรียกได้ว่าได้สัมผัสธรรมชาติที่ เกี่ยวกับต้นไม้นะครับ ซึ่งแต่ละต้นก็จะมีป้ายชื่อบอกนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็มี ห้องน้ำนะครับ มี ที่สำหรับอาบน้ำสำหรับคนที่เล่นน้ำตกแล้วนะครับ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้เข้าไปตรงพิพิธภัณฑ์ของสวนลูกชาตินะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตกนะครับ ซึ่งหน้านี้ในฤดูกาลนี้ น้ำนะครับก็จะเยอะหน่อย แล้วก็ ตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้วนะครับ เข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็ จะได้เจอสัมผัสกับน้ำตกสวยๆ น้ำใสๆนะครับ เดี๋ยวมาชมไปด้วยกันครับ
คลาย
ย้อยไคลย้อย ถึงแล้วนะครับส่วนที่เป็น ครับเมื่อเราเดินลงมานะครับว่าถึงน้ำตกแล้วนะครับ ก็จะมีป้ายนะครับบอกตรงนี้นะครับน้ำตกมวกเหล็กนะครับ ตรง สวนรุกขชาติน้ำตกมวกเหล็กเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าเป็นสถานที่พักผ่อนนะครับ ของ ราชการนะครับ เป็นหน่วยของราชการนะครับ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาดูแลนะครับ เจ้าหน้าที่ เหมือนเป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ ก็จะใส่ชุด ทหารนะครับ ลายพรางทหารของอุทยานนะครับของอุทยาน ซึ่งในที่นี้ก็ บริเวณที่นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวมานั่งพักผ่อนนะครับรับประทานอาหารชม น้ำตกสวยๆนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นเขตปลอดแอลกอฮอล์ด้วยนะครับเขตปลอดแอลกอฮอล์เนื่องจากเป็นของสถานที่ราชการนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการ มาพักผ่อนแล้วก็มาชมธรรมชาติจริง ๆ นะครับ ก็ที่นี่เลยนะครับน้ำตกสวนรุกขชาติน้ำตกมวกเหล็กตรงนี้เลยนะครับ น้ำตกที่นี่ค่อนข้างใสสะอาดสวยนะครับ ในช่วงปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้ เรียกได้ว่า สำหรับคนที่รักธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ก็จะได้สัมผัส ธรรมชาติที่สวยงามแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสะพานข้ามนะครับ ตรงฝั่งเราเนี่ยจะเป็น สระบุรีมวกเหล็กนะครับ พอข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นอำเภอปากช่องนะครับ ตรงป้ายก็จะเขียนว่า ประตูสู่อีสานนะครับ ยินดีต้อนรับสู่อำเภอปากช่อง ก็ บนสะพานนะครับ เราก็จะได้เดินผ่าน เรียกได้ว่าเดินข้ามจังหวัดกันเลยนะครับ ตรงนี้จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องมาเดินข้ามจังหวัดนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งบนสะพานก็ให้อาหารปลาได้ด้วยนะครับ อาหารปลาเนี่ยก็จะมีวางขายตั้งแต่ตรงด้านหน้าแล้วนะครับ จุดที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับถุงละ10 บาทนะครับ ผมก็ซื้อมา2ถุง ซึ่งก็จะเป็นปลาธรรมชาตินะครับใน สายน้ำของน้ำตกนะครับ เป็นปลาตะเพียนบ้างเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปชมฝั่งทาง เป็นเขตของอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมากันบ้างนะครับ ครับในแถบฝั่งนี้นะครับ น้ำตกก็ เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับของฝั่งน้ำตกนะครับ ซึ่งนี่นะครับบรรยากาศ ก็มีนักท่องเที่ยวมานั่งพักผ่อนนะครับ พาลูกพาหลาน หรือพาคนรักนะครับ มานั่งดูน้ำตกในยามเย็นนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่า บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็ยังมีจุดบริการนะครับ กาแฟนะครับ ก็ร้าน อาหารร้านสินค้านะครับ ที่นี่นะครับ ก็ครบวงจรนะครับสำหรับท่านที่มานะครับที่นี่นะครับ ครับก็อยากจะ เชิญชวนนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่เคยมานะครับสวนลูกชาติน้ำตกมวกเหล็กนะครับ ก็ผ่านมาแวะเที่ยวชมนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ ห่างจากตัว ถนนเส้นมิตรภาพนะครับ ไป โคราชนะครับ จากกรุงเทพไปออกสู่ประตูอีสานนะครับ ประมาณ 100 เมตรนะครับ แวะเข้ามาเที่ยวชมพักผ่อนก่อนได้นะครับก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับ หรือเพื่อนๆที่อยู่ใน เขตจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็แวะมาเที่ยวมาชมกันนะครับ ก็ ไว้มีเรื่องราวอะไรดีๆ จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ